ช่างก็เตรียมตัวแล้ว สำหรับ การเทปูนนะคะ พื้นที่ที่เราเทเป็น โรงจอดรถ ตอนนี้ก็เตรียม ที่จะเทปูนกันต่อเลย วันนี้ช่างมากันหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู การเทของเขากันนะคะ ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ในการเทปูน ที่บ้านเดี่ยวหลังที่สี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเทกันเลย ก็ warm up รถก่อน warm up ในการคนปูนก่อน เพื่อที่จะทำการ เทปูน ปูนที่ใช้เราใช้ปูนแผ่นในการทำเป็นสแตมป์คอนกรีตนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง กรชัยสร้างบ้านนะคะ วันนี้เราก็ สั่งปูนมานะคะ แต่ไม่แน่ใจ ว่าวันนี้จะเทตรงไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ว่าวันนี้เราจะเทปูนตรงไหนนะ พิกัดนี้เป็นบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์นะคะ บ้านเดี่ยวสามนอนสองน้ำหนึ่งครัวนะคะ แล้วก็สองจอดรถด้วยกันนะคะ ตอนนี้รถปูนก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า รถปูน เทตรงไหนนะคะ ก็นี่ก็เป็นเวลาช่วงบ่าย เดี๋ยวรถปูนก็มาแล้วนะคะ อ่ะ อ๋อ เทพื้น ลงจอดรถกัน เราดูกันนะคะว่า เขาเทกันยังไง เราก็ใช้เป็นปูนแผ่น สำหรับเทพื้นโรงจอดรถของเรา บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่ายังไงต่อนะคะ นี่ก็สั่งปูนมานะคะ แล้วก็เป็นช่วงบ่าย ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเท ตรงไหน ก็ช่างก็เตรียมตัวแล้ว สำหรับ การเทปูนนะคะ พื้นที่ที่เราเทเป็น โรงจอดรถ ตอนนี้ก็เตรียม ที่จะเทปูนกันต่อเลย วันนี้ช่างมากันหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู การเทของเขากันนะคะ ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ในการเทปูน ที่บ้านเดี่ยวหลังที่ สี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเทกันเลย ก็ warm up รถก่อน warm up ในการคนปูนก่อน เพื่อที่จะทำการ เทปูน ปูนที่ใช้เราใช้ปูนแผ่นในการทำเป็นสแตมป์คอนกรีตนะคะ เดี๋ยวรอการคนปูนสักครู่หนึ่งสวัสดีค่ะ ทำลงรถ เทลงรถ นี่ก็เป็น ช่างของเรา หัวหน้าช่าง บอกว่าเดี๋ยวเทลงรถวันนี้ก็ เทลูกน้องนะคะเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง รวมช่างก็เป็นสี่คนวันนี้ เดี๋ยวจะมาเทลง ลงรถกันหลังจากที่ทำการเตรียมพื้นที่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเทมา รอบแรกก็น่าจะ เรื่องของคานก่อนเราไปดูใกล้ๆเลยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ใกล้กับช่างนะคะเราก็ไปดูใกล้ๆกันก่อน นี่ก็ เทคานก่อน อันดับแรกก็ เราก็จะใช้จอบ ใช้จอบใช้กระแป๋ง ช่วยกัน นะคะ ในการเขี่ยปูน ช่วงนี้หน้างานอาจจะ อันนี้นิดนึงนะคะ ชุ่มฉ่ำ แต่ช่างเราไม่ท้อนะคะ แล้วก็ทำการ ขยับ รถลงรถ ออกมานิดหน่อยนะคะ ก็เข้ามาต่อ เพราะว่าอาจอาจจะมีปัญหาว่า เทไม่ถึงนะคะเพราะว่ายังมีคานข้างในเกี่ยวกับ โรงจอดรถของเรา เดี๋ยวนี้เป็นการ ไลฟ์สดๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ การเทปูนของเรานะคะหน้างานวันนี้นะคะที่บ้านเกาะจันทร์นะคะเราทำการเทคานก่อนให้เต็มนะคะเพื่อที่จะ มี คานแล้วก็เท คานแล้วก็เรื่อยๆไปนะคะ เรื่อยๆไป ก็ ค่อยๆเกลี่ยกันไป พอเทด้านนอกแล้วเราก็จะทำการ เทด้านในกันต่อเลย ก็จะมีพนักงานคอยเกลี่ย คอยเกลี่ยกัน วันนี้คนมากันเยอะจริง เดี๋ยว ปูนอยู่สักครู่นะคะ เพื่อที่จะทำการเกลี่ยด้านหน้าให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน ก็เดี๋ยว หลังจากที่ข้างในเรียบร้อย ข้างนอกเรียบร้อยนะคะ ก็จะต่อเป็น ข้างในต่อเลย เพื่อที่จะทำการเทพื้นด้านใน
ลูกโป่งเขาเนี่ย
หลังจากที่เราได้วางไวเมด เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ใช้แบบนี้เลยนะ นะไม่ต้องปั่นน้ำอ่ะ ปั่นน้ำไหม ไม่ต้องปั่นเลย อย่างเดียวได้ ได้
ก็นี่ก็เป็น ช่างก็ผูก ต่อกับ ท่ออันใหญ่ เพื่อที่จะให้ ได้ไปถึงด้านในก่อนนะคะ ด้านในก่อนที่จะมาด้านนอก เรามาดูกัน ว่า ปูนจะพอไหม ต้องใช้เวลาแป๊บเดียวอ่ะเป็นการขยับรถไปอีกสักนิดนึง นะคะ ขยับรถไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ให้พอดีกับ ด้านในหรือว่าองศาที่เราจะใช้นะคะ ว่าจะพอดีกันไหม หลังจากนั้น คนขับรถปูนก็จะ ปล่อยปูนออกมาก่อนนะคะ มาดูก่อนว่า จะเรียบร้อยถึงไหนส่วนคนด้านนอก คนด้านนอกก็สำคัญนะคะในการเกลี่ยปูนให้เสมอเพื่อจะตกแต่งให้แลดูเนียมขึ้นเราก็จะใช้เทข้างในก่อนแล้วก็เร่งรถต่อเลยค่ะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ก็จะทำการขน เพื่อที่จะ ใส่ด้านในก่อนนะคะช่วยกัน ก็บางคนก็ใช้กรอบจอบนะคะ ขนเข้าไปด้านในก่อน วันนี้ช่างเยอะมากเลย ก็รถจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็ทำการหยุดรถเป็นระยะระยะนะคะ นี่ช่องกรชัยสร้างบ้านก็จะพาทุกท่านมาชมนะคะ อันนี้เป็น หน้างานจริงๆ หน้างานจริงๆเลยนะคะ
หาจอบงาน
หน้างานจริงๆของบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ ที่เราพาทุกท่านมาชมวันนี้เรา
เดี๋ยว
มาทำการ เทปูนกันต่อ ที่เทปูนหน้าบ้านกันต่อเลย ก็ ก็ถ้าเก็บไปทันก็บอกรถหยุดได้นะคะ ช่างของเราก็ ช่วยกัน สุดยอดมากเลยค่ะ คือช่าง ช่างของเราก็ทำการ เก็บปูนเพื่อที่จะให้เต็มพื้นที่ นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม ช่องกรชัยสร้างบ้านฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ